สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ ขออนุญาตนำท่านผู้ชมครับเข้าสู่บรรยากาศท้องนาครับ ฤดูการเกี่ยวที่ 67 ครับ พฤศจิกา 67 นะครับ เป็นข้าวเจ้าครับข้าวเจ้าจะสุกเร็วนะครับก็บ้านก็เมืองเพิ่นนะครับ ในเบื้องซ่าๆ แผ่นกล่องเร็วผลนะครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับทีมงานช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ กับรถเกี่ยวเจ้าคูโบต้านะครับ DC นะครับ70นะครับตู้แอร์นะครับ cabin นะครับ เจอเข้าล้มนะครับ จะพยายามนะครับ เหมือนที่ไลฟ์สดนะครับว่า ข้อดีของการใช้ รถเกี่ยวขนาดเล็กนะครับ ก็ดูขนาดพื้นที่นะครับไร่นาของเรานะครับ มันไม่ได้ใหญ่ยาวนะครับกว้าง เป็นเฮกเตอร์หรือเอเคอร์แบบปทุมธานีนะครับ อยุธยานะครับ สมุทรปราการ นนทบุรีนะครับ หรือกรุงเทพปริมณฑลนั่นแหละครับ แถบนั้นก็จะยาวนะครับ แต่เมื่อนะครับหันกลับมาพิจารณานะครับ พื้นที่ภาคอีสานนะครับ ก็เป็นดังภาพที่ปรากฏสู่สายตาอยู่ใน ขณะนี้นะครับ มันไหนหน่อยนะพี่น้องให้นึงนั่น งานสองงาน บ่ถึงไรซ้ำ เจ้าคูโบต้า DC 70จึงเป็นตัวเลือกครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับเกี่ยวเขาล่มเกี่ยวได้บ่ย่ำอีกทีนึงเกี่ยวได้ครับเป็นบ่ครับมันกำลังเกี่ยวอยู่ แต่ว่าต้องเกี่ยวสายนิดนึงเดี๋ยวมันสิแคบเดี๋ยวมันสิสำลักภาษาบ้านเฮา นะครับ ดูประสิทธิภาพเจ้า DC 70นะครับ รถ ของทีมงานช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตร นะครับซื้อมาถ่ายคอนเทนต์ YouTube โดยเฉพาะนะครับ <laughs> คักเถอะ <laughs> แล้วมีเงินจะซื้อรถตัวหน่อยอยู่ได้พี่น้อง FM1 <laughs> ถ้าละลานหาจากเมืองอยู่ได้มันจะเป็นยังไง อันนี้ก็สิบอกว่าเป็นลานหาผมวันนี้ กล้องอยากสั่นๆใส่ๆหน่อยนะมันไม่ได้ใส่ขาตั้งกล้องมันต้องเดินครับ เพื่อประสิทธิภาพของ นะครับ ภาพนะครับต้องใกล้ชิดนะครับ แล้วมันสิเลียนปืดปาดปืดปาดได้พี่น้องครับ ว่าแต่เขาตั้งมันสิเร็วครับเป็นบ่ เป็นข้าวเจ้าได้ครับเนี่ย เกี่ยวไงว่าข้าวเหนียว นี่ก็พ่อเจอเขาตั้งเพิ่นที ตั้งยังสิล่ะ นี่มันเก็บเฟี้ยง อันนี้เพิ่งแค่ซ่อนเก็บเฟี้ยง โอ้ต่อเฟี้ยงมันสูงดิ เขามันงาม นี่ครับมันจะเร็วนะครับ เรียนน้ำมาท่านเป็นยังไง เรียนบ่ท่านเลยแหละ นะครับมันจะซาอื้อลง มันจะชะลอตัวลงไงวะ เวลาเจอเข้าลมนะครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชมประสิทธิภาพนะครับ ของรถเกี่ยวข้าวจากสยามคูโบต้านะครับ นวัตกรรมจากญี่ปุ่นครับ แนวคิดรถเกี่ยวจากประเทศไทยนี่แหละแต่ญี่ปุ่นเอาไปทำครับ แล้วก็มาขายให้คนไทยครับ นี่ครับข้าวล้มครับ กข15โอ้บ่ได้เต็มบ่ได้นั่นจะอุ่มอยู่พี่น้อง สิเต็มแล้วนี่แหละ เป็นหน้าของหมูผมครับ หน้าไอ้แดงไอ้ดำ เพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนนู้นประถม แกเข้าล้มมันจะเป็นยังไงพี่น้องมัน ถ้าเบิ่งกันจ้าๆเลย กล้อง อย่าปวดหัวนะพี่น้องเนี่ย เพราะมันเดินถ่ายเลยครับ สนาดใส่กันสะเทือนเลยเด้อเนี่ย นะครับ ตกหลุมพี่น้องเอ้ย เข้าร่มครับเข้าร่ม ถอยครับถอยถอยถอย เอาตัดตรงนี้นะพี่น้องนะ